สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาชมโรงงานพันหม้อแปลงของเรานะครับ ที่ตรงนี้นั้นเก่าแก่มากนะครับผมไม่เคยถ่ายคลิปให้ทุกท่านได้ชมกันสักทีวันนี้มีโอกาสก็ตามคำเรียกร้องนะครับที่ถามกันมาเยอะเลยอยากจะเห็นที่ทำหม้อแปลงเขาทำยังไงกันเขาพันแบบไหน วันนี้มาดูขั้นตอนการพันซึ่งส่วนใหญ่แล้วเราก็ใช้เป็นงานแบบพันมือนะครับคือแมนนวลเรานี่แหละแต่เครื่องออโต้ ซี เอ็น ซี เราก็มีนะครับแต่ทีนี้ว่าณตอนนี้เราขึ้นงานอะไรอยู่เดี๋ยวไปดูกันครับตามผมมาครับณตำแหน่งนี้นะครับตรงนี้เราจะพันเป็นพวกลูกเล็กตอนนี้เราขึ้นงานเป็นตัวเล็กอยู่นะครับรับพันหม้อแปลงขนาดต่างๆนะครับที่คุณอยากจะสั่งนะ คุณต้องการไฟเท่าไหร่ก็สั่งเรามาได้นะครับตอนนี้เราเราพันหม้อแปลงพันลวดทองแดงเสร็จแล้วเนี่ยตอนพันจะเป็นแบบนี้ อ่ะ เบื้องต้นเนี่ยเวลาพันพันแบบนี้ พอพันเสร็จเนี่ยก็ต้องมาต่อสายไฟนะครับนั่งต่อสายไฟ เนี่ย อันนี้คือต่อเสร็จก็เอามาพัน พันกระดาษมาให้หลุดนะครับเนี่ยการต่อคุณจะเห็นรอยจ้ำนะรอยบัดกรี เนี่ยอยู่ตำแหน่งนี้ นั่งพันไปครับ อ่าทีนี้ พอบัดกรีเสร็จหรือว่าใส่เสร็จเนี่ยผมจะพาไปดูห้องถัดไปอันนี้คือเครื่องพันหม้อแปลงเป็น ซี เอ็น ซี นะบางทีเราก็ใช้ในบางส่วนของในในเนื้องานนะครับบางทีก็ เพื่อความสะดวกนะครับ อ่ะนี่การพัน นี่มาดูการพันลวด พันด้วยมือนะครับเนี่ยใช้มือเพราะว่างานตัวใหญ่ๆเนี่ยต้องต้องเรียงเส้น ประสบการณ์สูงนะครับ ในการพันเนี่ยต้องใช้ประสบการณ์และเทคนิคสูงคือความชำนาญสูงถึงจะพันออกมาได้ เนี่ยอย่างที่คุณเห็นนะอ่ะ ให้ดูชัดๆเลย ถามว่าเครื่องออโต้เครื่องไฟฟ้าเรามีไหมมีนะครับมีแต่ละเราเราต้องการความละเอียดคือต้องการแบบเรียงเส้น แบบนี้เลย นะ ให้ดูเนี่ยครับพอหยุดวาวเลยเห็นไหม ความราบเรียบในในระบบนะครับต้องต้องเรียงเส้นนะเวลาพันหม้อแปลงใหญ่ๆเนี่ย เนี่ยครับ ในการพันเนี่ยจะมีรอบนอกรอบในนะครับรอบรอบนอกก็คือรอบ output รอบในก็คือรอบ input รอบไฟเข้ากับรอบไฟออกนั่นแหละสองรอบเวลาคำนวณก็จำนวนตามบ๊อบบิน อ่า อย่างเนี้ย เราใช้ลูกหนึ่งใช้สองลูกใช่ไหมครับเวลาไฟวิ่งเข้าเนี่ยแกนนี้อย่างนี้เขาเรียกว่าอนุกรมนะนี่ร้อยสิบนะครับอนุกรมเป็นเป็น ก็เป็นสองร้อยยี่สิบ ก็คำนวณดูว่าลูกนี้จะวิ่งเท่าไหร่ออกเท่าไหร่อันนี้คงไม่อธิบายนะครับให้ดูขั้นตอนนะ จริงๆผมอยากจะนำเสนอเทคนิคการพันมากกว่าแล้วก็หลายๆท่านอยากจะเห็นว่าเราพันหม้อแปลงแบบไหนพันยังไง บ๊อบบินที่ใช้เป็นไนลอน fix เนี่ย เนี่ยครับ มันก็มีขาวนมก็มีราคาถูกนะแล้วแต่ที่จะใช้ถ้าของถูกก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็จะละลายไวเวลาเจอความร้อนนะครับ แป๊บเดียว นะอันนี้ก็จะราคาถูกลงมาหน่อย แล้วแต่ว่าคุณต่อราคาผมหรือเปล่านะถ้าราคาดีผมก็ใส่ของดีถ้าราคาถูกผมก็ใส่ของถูกเอาไว้ง่ายเลยนะครับหลักการผลิตนะ ส่วนรุ่นพวกนี้ผมอยากให้คุณเห็นว่าคือสุดในระบบแล้วล่ะที่เราใช้นะครับ ในทั้งกระดาษ กระดาษที่คุณเห็นเนี่ยไม่ใช่กระดาษทั่วไปนะครับเนี่ย ที่ใช้ในการพันหม้อแปลงนะ ก็จะเป็นเฉพาะด้าน บ๊อบบินและทองแดง นะ ถึงห้องนี้ห้องนี้จะแยกออกจากเพื่อนนะครับจะไม่อยู่รวมกันเพราะห้องนี้กลิ่นแรงมากนะครับณตำแหน่งนี้ที่เราพันแล้วเมื่อกี้นะครับเราจะต้องนำบ๊อบบินที่พันทองแดงเสร็จต่อสายเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทำการชุบน้ำยา ก็คือเอาไปชุบไปชุบน้ำยาก่อนชุบจุ่มเข้าไปเลยจุ่มทั้งตัวพอจุ่มเสร็จจะมีคราบเหลืองแบบนี้ เนี่ยครับพอจุ่มเสร็จเนี่ยต้องรอให้แห้งนะครับก็ทิ้งไว้เป็นวันนะครับ วันหรือสองวันเลยนะณตำแหน่งนี้นะครับกว่าจะแห้งพอแห้งเสร็จเอากลับเข้ามาแล้วเอามาใส่เหล็ก นี่คือเครื่องมือในการใส่เหล็กของเรา คุณจะเห็นเป็นตัว E เขาเรียกว่า อี ไอ ใช่ไหมครับเคยเห็นไหมเหล็ก อี ไอ อ่ะให้ดูอันนี้เหล็กตัว E แล้วก็จะมีตัว I เนี่ย E กับ I การทำงานก็คือ เขาจะวิ่งใส่กันอย่างนี้ สองข้างนะครับ เนี่ยวิ่งเข้าหากันประกบกันแบบนี้ อ่าเนี่ยประกบซ้อนกัน ซ้อนกันขึ้นมาจนกว่าจะเต็มจนกว่าจะเต็มแบบนั้น พอซ้อนกันเนี่ยซ้อนในแนวตั้งแบบนี้นะครับเนี่ยที่คุณเห็นทีนี้มันจะมีช่องว่างระหว่างตัว E กับตัว E เราก็จะใช้ตัว I สอดเข้าไปในช่องว่าง นะครับ นี่สอดเข้าไปข้างในนี้ ก็จะกลายเป็น อี ไอ เขาเรียกว่าแปลง อี ไอ แต่ในการในการใส่นะเขาจะใส่สลับกันซ้ายขวานะครับเนี่ยซ้ายขวาโดยที่เครื่องปั่นเนี่ย ดูนะครับเครื่องปั่นที่ปั่นเหล็กออกไปเนี่ยจะถีบเหล็กออกไปเห็นไหมครับ แล้วเราปั่นเนี่ยมันจะถีบเหล็กออกไปเนี่ย ถีบเหล็กคราวนี้ใส่เข้ามาป้อนตัว I มาด้วยนี่เห็นไหมครับโดยจะเอาบ๊อบบินเนี่ยยัดเข้าไปตรงกลางอย่างนี้ พอมาออกนะครับผมถ่ายมือเดียวเนี่ยใส่เข้าไปอย่างนี้จากนั้นก็หมุนหมุนเหล็กเนี่ยเหล็กสองฝั่งเนี่ยทั้ง E ทั้ง I นะครับก็จะวิ่งเข้ามาที่บ๊อบบินตัวนี้ พอใส่เต็มเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะไปชุบอีกอ่ะถัดมาทางนี้ ขั้นตอนการประกอบฝา เนี่ยประกอบฝา เนี่ยครับ ประกอบฝาประกอบ ชุดยึดเนี่ยครับขายึดเนี่ยขาตั้งประกอบเสร็จก็เอาไปชุบน้ำยาไปจุ่มอีกรอบนึง จุ่มเสร็จก็มาตากไว้อีกสักสองวัน ถึงจะส่งมอบลูกค้าได้นะครับ เนี่ยงานที่คุณเห็นนะครับก็ไม่ใช่ง่ายนะทำหม้อแปลง เดี๋ยวจะพาอ้อมไปดู อ่ะนี่กำลังจะใส่เหล็ก พันรุ่นต่อไปครับการเตรียมการเตรียมงาน อ่าพอชุบน้ำยาเสร็จนะครับเนี่ยเนี่ยจุ่มเสร็จเนี่ยยังไม่แห้งนี่เพิ่งจะจุ่ม นี่ครับจุ่มเสร็จอันนี้คือหม้อแปลงซีคอที่ผมใช้ในรุ่นตระกูลพวก สามพัน สามพันหกร้อย สี่พัน ห้าพัน นะครับ หม้อแปลงตัวนี้ส่วนหม้อแปลงเนี่ยเป็น อี ไอ อี ไอ ดูยังไงดูจากเหล็กเป็นตัว E กับตัว I ซีคอก็เหล็กเขาดูจากเหล็กนะครับแล้วก็พื้นที่หน้าตัดของของแกนก็จะเรียกว่าตามเป็นขนาดนะครับวัดเป็นวัดกันเป็นมิล นะ อย่างไซส์ ไซส์เนี่ยวัดจากขอบเนี่ยครับขอบขอบจากนี้มาถึงนี้ การวัดก็คงไม่ต้องอธิบายนะครับดูขั้นตอนการทำหม้อแปลง พอชุบน้ำยาเสร็จก็มาตากทิ้งไว้แบบนี้ตากทิ้งไว้อีกสองวันถึงจะเอาไปใช้ได้นะครับ